หลาดว่ะ
น้ำ ไปแล้วนะอ้ำ โอ้ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ประหลาดผมไปแล้ว
โอ้โห ชิบหายแล้วกูขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อย
ปลามันอยู่นี่เหรอ ไหนล่ะทีนี้
โอ้ออกนอกแล้ว ขอไปวิ่ง โอ้ย หมดสปูน200 เมตรแล้วเนี่ย มันไปไวยังอ่ะ
ทำไงดีวะ
เฮ้ย
สายยังอยู่
เฮ้ยกระโดด
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยสายเกี่ยวได้ไหม ตีมันพันอะ ตีพันหน่อยใครมีตะกรวยหนัก
มาตีพันมาตีพันกัน
ๆตีพันตีพัน ตีไปไกลเลย
ไหนวะ
เอาตะกรวยใหญ่ตีไปเลย ตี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 ให้ไกลๆที่สุดอะ หมด <laughs> ไอ้เหี้ยสายหมดสปูน ไอ้โฉม กัดจังหวะสองเลยตึกตึก
ผมว่าแล้วมันดูดแรงผมไม่รู้อะไรมันดูด